ลดกันสุดๆเลยเหลือเพียงตัวละเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะปลาสลิดญี่ปุ่นค่ะเหลือเพียงตัวละห้าสิบเก้าบาทนะคะจากปกติตัวละหกสิบเก้าบาทนะคะหรือว่าจะเป็นปลาสบะค่ะคุณลูกค้าตัวละสิบแปดบาทนะคะเรามีบริการย่างให้กับคุณลูกค้าฟรีๆเลยนะคะเพิ่มความสะดวกสบายนะคะในการนำไปประกอบอาหารของคุณลูกค้าในมื้อนั้นๆนะคะ
สี่ลูกยี่สิบ เออนี่แพงกว่า อุ้ยโลเจ็ด เบตงโลร้อยยี่สิบ
นอกจากนั้นเรายังมีกุ้งขาวไซส์ใหญ่ค่ะใหญ่จริงๆนะคะคุณลูกค้าสด
โอเคครับ เดินห้างสตูลกันครับวันนี้
ใหม่นะคะนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูเช่นเดียวกันนะคะรสชาติของเขาจะนะคะสำหรับกุ้งขาว
คลิป
กุ้งขาวไซส์ใหญ่ค่ะตัวนี้มากดีเหลือเพียงกิโลกรัมละสองร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะจากปกติกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะคุณลูกค้า เยอะแยะมากมายหลากหลายเลยนะคะในส่วนของปลานะคะสินค้าของปลาของเรานำมาลดราคาพิเศษสุดๆค่ะลูกค้านะคะที่ชื่นชอบหรือว่ากำลังเลือกซื้อเลือกหาสนใจนะคะเดินเข้ามาเลือกซื้อ
ห้าสิบเก้า อ่ะพี่ล่ะ
ใส่ได้ไหมอ่ะ
ได้เลยนะคะที่ทางด้านแผนกอาหารทะเลของเรานะคะมาดูในส่วนของชิ้นส่วนไก่กันบ้างค่ะ นำมาลดราคาพิเศษเหลือเพียงกิโลกรัมละ โคกไก่นะคะสดๆใหม่ๆชิ้น ละห้าสิบบาทหรือว่าจะเป็นอกไก่บีบีสินค้าขายดีของเรานะคะเหลือเพียงกิโลกรัมละ
นี่ รองเท้าอะไรรองเท้าลูกเสือไม่มี
ถูกสุดๆกันไปเลยสำหรับอกไก่บีบีสินค้าขายดีของทางด้านแผนกชิ้นส่วนไก่ของเรานะคะ
ใช่เหรอ ไม่แล้วมึงมีแล้วมึงจะมา
สี่สิบหกบาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า
มีแล้วจะซื้ออะไรดูเขาจะ
มาดูในส่วนของชิ้นส่วนหมูกันบ้างนะคะเรามีขาหมูเผาสไลด์ค่ะเหลือเพียงกิโลกรัมละหกสิบแปดบาทเท่านั้นนะคะลูกค้า เหลือเพียงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทจากปกติกิโลกรัม
ต้องไหวว่าเลยเหรอ
สองร้อยหก
ละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ
ถ้าเอาแบบยี่ห้อมาแอนอ่ะก็สามร้อยกว่าบาท
หรือว่าจะเป็นเนื้อแดง ละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
โอ้ ตั้งถึงนั้นแล้วตั้งยี่ห้อหรอก
หมูนะคะ
นี่
นี่แบบนี้
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่
แบบนี้
มันมีกับพ่อเลยยี่ห้อนี้แหละ
บาทสำหรับสินค้าของเรานะคะขายดีเลยคือหมูนะคะหมู
อันนี้เท่าไหร่เออนี่
นี่มันสีขาว
บด ค่ะหมูกระเทียมสตอรี่ของเราเลยนะคะหมูบด
นั่นแหละดูดูดู ดูอะไร
ขาวของเขาเลย
เหลือเพียงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะลูกค้านะคะสามารถเดินเข้ามาเลือกซื้อเลือกช็อปเลือกชมก่อนได้เลยนะคะสินค้าของทางด้านแผนกวิทย์แอปปิ้งของเรานะคะเป็นสินค้าสดใหม่นะคะลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ
แล้วก็แล้วก็อะไรกางเกงลูกเสือใช่ไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะที่กำลังเดินเลือกซื้อ เซ็นโซโลตัสสาขาแมคโครของเราในวันนี้นะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ
ตรงนี้เป็นโซน
โปรโมชั่นที่ดีนะคะของทางด้านแผนกอาหารสดของเรานะคะทางด้านแผนกเฟรชฟู้ดนะคะเรามีโปรโมชั่นมากมายหลากหลายรายการนะคะมาจัดรายการและแนะนำให้กับคุณลูก
นักเรียนนะชุดนักเรียน พวก เสื้อ นักเรียน นะครับ ใครอยากได้ของไฟฟ้าอะไรก็ทักมานะครับผมบริการส่งทางไปรษณีย์ให้นะครับ
ทะเลต่างๆนะคะรวมไปถึงแผนกเบเกอรี่อาหารพร้อมปรุงค่ะเราก็มีโปรโมชั่นมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะลูกค้าท่านไหนนะคะที่กำลัง
เนี่ยยี่ห้อนี้
นี่นะยี่ห้อที่
ได้ยินเสียงนี้นะคะเดินเข้ามาเลือกซื้อเลือกช็อปสินค้าก่อนได้เลยนะคะโปรโมชั่นของเรามากมายจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นลดราคาพิเศษนะคะโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
ไปดูบิ๊กซีไหม
นะคะเราก็มี
โลตัสมัน
แนะนำให้กับคุณลูกค้าเช่นกันค่ะ ผลไม้นะคะวันนี้ผักผลไม้ของเรานะคะผลไม้นมข้าวพุดท้องถิ่นนะคะเรามีลิ้นจี่จักรพรรดิค่ะนำมาจากรายการ ส้มเขียวหวานนะคะเหลือเพียงกิโลกรัมละสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะจากปกติกิโลกรัมละห้าสิบห้าบาท
โอ้
ส้มสายลูกค่ะกิโลกรัมละห้าสิบห้าบาทจากปกติกิโลกรัม
นี่แหละเขาเรียกทรงกระบอกนี่
หรือว่าจะเป็นแก้วมังกรพันธุ์ไทยค่ะเหลือเพียงกิโลกรัมละสี่สิบเก้าบาท
คู่นี้วะเนี่ย
แตงโมกินรีนะคะกิโล สลัดค่ะกิโลกรัมละห้าสิบ
นี่กำลังฮิตนะครับทรงนี้
นอกจากนั้นแล้ว
ใครอยากได้ก็ทักสั่งได้นะครับ
ส้มโอทองดีนะคะลูกละสี่สิบเก้าบาทนะคะพิเศษเลยเมื่อลูกค้าซื้อสามลูกนะคะประหยัดไปเลยเหลือเพียงสามลูกหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะสำหรับส้มโอทองดีของเรา
ต้องรุนหมดอ้อม
นอกจากนั้นนะคะกินของชุดค่ะผลไม้นำเข้านะคะเราก็มีโปรโมชั่นมาแนะนำและสอบถามเช่นเดียวกันค่ะ
ไปต้องเลือกไปฮะเลือกไป เดี๋ยวจะไปดูของไฟฟ้าของใช้ไฟฟ้า
มากๆเลยนะคะสำหรับองุ่นแดงไร้เมล็ดของเรานะคะมาเท่าไหร่หมดเท่านั้นนะคะเหลือเพียงกิโลกรัมละเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะจากปกติกิโลกรัมละเก้าสิบแปดบาท
นะคะ ราคาเดิมนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าบาท
โซนนี้เป็นโซนเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ โซนนี้ของใช้ไฟฟ้าของใช้ไฟฟ้า ใครอยากได้ของใช้ไฟฟ้าทักมาครับ ผมส่งเคลี่ให้นะครับ บวกค่าส่งไม่เยอะไม่ต้องกลัวครับกันเองกันเอง มาแล้วสินค้าคุณภาพอยู่ที่นี่นะครับ